มาไปจับปลากันนะคะน้ำท่วมถนนขึ้นน้ำทอ ตกตกตกปลาฉันตก ขึ้นได้อีกแล้วตัวนึง มาจับปลากันค่ะ โอ้ยตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึง อู้บักหลายตัวเลย จับไปจานบักหลาย บักหลายตัวเลย บักหลายตัวเลย ใช่อีกแล้ว มาจับปลากันเรา จับปลาสนุกมาก โอ้แซ่บผังไข่ร้อนลงเบิด
มันใช่นางเขาคือ
ก็บอกออกมาเก็บปลาวะ
มาเบิดเดียวกันอันนึงว่ามันออกมันน้ำมูเลยเนาะ
เก็บปลากับพ่อบ้าน
เงียบพักนึงว่ะ
ยายแพงเจ้ายังเขาบอกว่าเก็บปลา
เออไปใส่
ไปอีกแล้วตัวหนึ่ง ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาวันนี้
มันมันตื่นมันหมุนร้องคืนนี่ได้ขึ้นแล้วน่ะ
นี่สามตัว
ทำมาหาเก็บ เวลามันได้บัดนี้ก็
ไก่มากน้ำหนามันถูก
ไหลนะมันมาน้ำน้ำเนาะ
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า